ฟังก์ชันพิเศษที่มีในลำโพง EV ห้าสิบ เอ็ม เป็นลำโพงคอลัมน์ที่มีมิกเซอร์ในตัว ซึ่งเราสามารถเอามิกเซอร์มารวมกันได้ channel จะเพิ่มขึ้น รองรับเครื่องดนตรีและไมค์ได้เยอะขึ้นทำยังไงไปดูครับ ด้านหลังตู้จะมีช่องสายแลนให้เชื่อมต่อนะครับ ชื่อว่าช่อง Quick Smart Link ให้เราเอาสายแลนไปต่อกันเสร็จปุ๊บตัวเครื่องเขาจะเจอกันเลยนะครับ แล้วเราก็เซตเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เลือกว่าตู้เนี้ยเป็นตู้ข้างซ้ายหรือข้างขวา ง่ายใช่ไหมครับ แล้วก็สายไมโครโฟนเนี่ยเสียบตู้ไหนก็ได้นะครับทำการปรับความดังให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เสียงของทั้งสองลำโพงก็จะเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเสียบไมค์ข้างนี้สัญญาณก็จะไปออกข้างนู้นด้วย ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถควบคุมผ่านแอปได้นะครับ โดยแอปชื่อว่า EV Quick Smart นะครับ กดเข้ามาปุ๊บเขาก็จะเจอลำโพงที่อยู่ในเครือข่ายเลยนะครับ กดเชื่อมต่อเข้าไปปุ๊บ สองลำโพงนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในแอปเรียบร้อยแล้ว เราสามารถปรับแต่งเสียงของสองลำโพงผ่านแอปได้เลย โดยที่เข้ามาเราก็สามารถปรับแต่งค่าต่างๆ ได้ เสียงเบส เสียงแหลมนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ฟังก์ชัน Edit Mixer ปึ้ง เราก็จะเจอหน้า Channel ของทั้งหมดที่มีอยู่หลังตู้แล้ว แต่นี่เป็นแค่ตู้เดียวใช่ไหม เราเชื่อมต่อไป สอง ตู้ได้เลยครับ อันนี้เป็นของตู้ฝั่งซ้าย พลิกหน้าไปตู้ฝั่งขวา ปึ้ง เขาก็จะมี Channel ของตู้ฝั่งขวาเด้งขึ้นมานะครับ สามารถปรับแต่งเสียงได้ง่ายมากๆ ราคาของ สอง ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ตัวละ เก้าหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะครับ ซื้อ สอง ตัว หนึ่ง คู่ก็สามารถเอาไปลิงก์กันได้เลย
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see.